อีก
อื
เรา
ม
หาเรื่องผมอีกจะเรื่องผมอีกผมบอกไปโรงพักกับผมเลยดีกว่าปะ
อืม เออ นี่เป็นผู้เห็นเหตุการณ์โดยตรงเลยใช่ไหม
โอ้โหเห็นจะจ่าเลย คนขับยกมือไหว้10 กว่าเที่ยวอ่ะ
เหรอ
ก็รถมันติดแล้วขับก็ต้องเบรกธรรมดา เป็นไรเปล่า
ไม่เอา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 มีละมีละ แม่บ้านเตรียมให้ละ
เอาถ่ายคลิปเลยเหรอ
ไลฟ์สดไลฟ์สดไปเรื่อยๆวิถีคนเดิน
ใช่
เดินไปเจออะไรก็นั่นไปมันก็นั่นไป มาวิถีคนเดิน เออ ทำคลิปให้คลิปหนึ่งเลยนะ วิถีคนเดินเดี๋ยวส่งให้ดู เออ
โอ้ยได้มาตอนบ่ายนี่จ้าบเลยนะ
มีอะไรอ่ะ
สองแม่ลูกก็ตบคนขับรถเมล์กันใหญ่เลย
อ๋อ
จะเล่นผมด้วยหาผมไม่เสือก ผมบอกมีอะไรไปคุยโรงพักไปทำอะไรก็ได้ไง
เออ แม่ลูกตบรถเมล์
ตบคนขับคนขับเขาไม่สู้ เขาขับมากองไง
อืม
เขาขับก็ต้องเบรกธรรมดาอยู่แล้วเขาบอกขับแล้วเบรก
อืม
ตบก็เลยทั้งแม่ทั้งลูกลงใหญ่เลย
อืม
เอาแจรถก็ไปทิ้งด้วย
อืม หาเรื่องไหม
เอาแจมอไซค์ก็ทิ้งเลย
เออ
ผมก็เลยบอกว่า หาผมเสื้ออีก
อืม
หาเรื่องผมอีกจะเรื่องผมอีกผมบอกไปโรงพักกับผมเลยดีกว่าปะ
อืม เออ นี่เป็นผู้เห็นเหตุการณ์โดยตรงเลยใช่ไหม
โอ้โหเห็นจะจ่าเลย คนขับยกมือไหว้10 กว่าเที่ยวอ่ะ
เหรอ
ก็รถมันติดแล้วขับก็ต้องเบรกธรรมดาอยู่แล้ว เขาใกล้จะเกษียณแล้วไงเขาเลยไม่อยากมีเรื่อง
อ่า
เขาเลยยอมยกมือไหว้
เอา โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค